สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot คลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เป็นเดือนแรกของปีนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆของคลิปนี้นะคะ ดึงดูดไปถึงทุกๆท่านเนาะเป็นการทายโดยรวมโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าต้องการดูแบบเจาะลึกเป็นการส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นดวงของคุณคนเดียวก็แนะนำในเรื่องของการจองคิวนะคะ ดูส่วนตัวกับหมอมุ้ยเนาะนะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็ฝากในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังคำทำนายกันเลยนะอ่าใบแรกของชาวกุมภ์ ห้าดาบ เก้าไม้ เดอะซัน สี่เหรียญ เจ็ดเหรียญ สิบเหรียญ ห้าถ้วย ห้าเหรียญ ราชินีไม้ กงล้อ เก้าเหรียญ เชมแพรน ชาริออตนะคะ ชาวพลังงานนะคะของลัคนาราศีกุมนะคะ สัปดาห์นี้ทำไมดวงของคุณเนี่ยขึ้นว่ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย หรือบางทีบางครั้งการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายของคุณเนี่ยอาจจะมาจากการไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าเกิดจากการที่คุณเนี่ยอาจจะมีปัญหา มีปากมีเสียง หรือมีการถกเถียงกับใครบางคนนะคะ ถ้ายังไม่มีเนี่ยช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความใจร้อนนะคะของชาวราศีกุม เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบยอมหักไม่ยอมงอนะ เพราะรู้สึกว่าอะไรที่แบบมันล้ำเส้นมากเกินไป หรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโดนเอาเปรียบมากเกินไปอะไรเงี้ย คุณจะไม่ทนเด็ดขาดนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะช่วงนี้คุณจะแบบ เฮ้ยมันหัวเสียง่ายหัวร้อนง่ายหรือรู้สึกว่าอาจจะมีการแบบว่ามีปากมีเสียงกับลูกค้านะคะถ้าไม่ใช่ลูกค้าก็ให้ระมัดระวังที่จะมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือบริวารต่างๆนะคะบางคนเนี่ยอาจจะได้ล่วงรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะว่าโดนพูดถึงโดนใส่ร้ายในทิศทางที่ไม่ดีนะคะเรียกง่ายๆว่าใส่ร้ายจนคุณเนี่ยแบบเฮ้ยมันเสียชื่อเสียงพักใหญ่แล้วแต่คุณเพิ่งรู้สึกตัวไงอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไม่ทนอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องทนนะคะดังนั้นในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยชาวราศีกุมเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณให้มากนะคะอารมณ์ในเรื่องของความหงุดหงิดความฉุนเฉียวนะคะจนทำให้คุณแบบว่าต้องมีปัญหากับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะคะแต่ ถ้าอ่านตามไพ่นะมันก็น่าละน่ายังไงรู้ไหมเพราะว่ามันก็น่าโดนนะคะคนคนนั้นน่ะนะจะเป็นในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าเอาไว้ไม่ได้เนาะ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็เคยโดนพูดถึงหลายๆครั้งหลายๆทีหลายๆหนหรือโดนเอาเปรียบหลายทีหลายหนแล้วนะในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยความดีที่เราเคยช่วยเหลือเขาคนนั้นหรืออะไรเงี้ยมีแต่พอถึงวันนึงเฮ้ยทำไมเอาเราไปพูดในทิศทางที่ไม่ดีหรือไปแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนนะคะอาจจะมีการไล่ลูกน้องบริวารออกเพราะรู้สึกว่าทำงานไม่ได้ดั่งใจหรือรู้สึกว่าไม่มีความรับผิดชอบนะช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงก็ตามนะชาวกุมนะให้ใช้ในเรื่องของหลักการมีสติแล้วก็ความนิ่งให้มากอย่าตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอารมณ์นะคะเพราะว่ามันจะไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเลยนะจะมีแต่แบบว่าสร้างผลเสียตามมาต่อเนื่องนะช่วงนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือบางคนเนี่ยคิดที่จะเดินทางนะคะเพื่อที่จะย้ายบ้านเหรอย้ายบ้านหรือมีในเรื่องของการแบบว่าปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือบางคนรู้สึกว่าเอ้ยจุดที่อยู่เนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่รวยหรืออยู่แล้วมันมีปัญหากับเจ้าของที่หรืออะไรเงี้ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นดังนั้นมันจะเป็นในลักษณะของแบบว่าต้นร้ายแต่ปลายสัปดาห์จะดีนะคะหลายๆคนอาจกำลังจะเจอความเครียดหรือเจอคนแบบว่า หักหาน้ำใจคุณนะคะคุณมีความจริงใจให้แต่ผลที่ได้รับตอบแทนกลับมาทำให้คุณรู้สึกแบบน้ำตาตกในกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เลย ก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์ของศุกร์พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะแต่นับไปอีก สามถึงสี่ วันเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้การเงินการทองอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเรามีเนี่ยเราช่วยทุกคนแต่เวลาเราแบบติดขัดหรือมีปัญหาเนี่ยขอความช่วยเหลือจากใครไม่ค่อยได้แล้วบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็พยายามที่จะแบบไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรยังไงกับใครแล้วนะก็ไม่วายเว้นนะคะที่จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดจนคุณรู้สึกว่าเอ้ยบางบางบางเคสบางรายนะอะให้ยืมไป ให้ไปตามที่ขอเพื่อที่จะได้จบๆแต่ถ้าบางเคสบางรายบางเจ้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยหนักเกินไปก็ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะคะในรอบสัปดาห์นี้อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการจ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องราหรือจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือถ้าเป็นการแก้เคล็ดนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้เป็นในลักษณะของการที่แบบว่าถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์หรืออะไรเงี้ยเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงสักอย่างหนึ่งนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับคนแก่ในบ้านนะถ้าใครไม่ได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็เตรียมเลย <laughs> จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนแก่ในบ้านจะมีแบบเข้ามาให้เราแบบไม่เว้นแต่ละวันนะคะเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ของแบบว่าไม่อยากยุ่งกับใครแต่มันก็ปล่อยวางแล้วก็ละไม่ได้จริงๆนะคะช่วงนี้ถ้าเลือกได้เนี่ยคุณไม่อยากจะไปไหนเลยอยากที่จะทำงานอยู่กับบ้านหรืออยากที่จะแบบว่าเปลี่ยนจากบ้านให้เป็นจุดทำงานนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้จุดพลังงานที่ดีที่สุดของคุณอยู่ที่ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะโดยเฉพาะถ้าใครทำการค้าการขายเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าต่อเนื่องนะคะคุณจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นจากการที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะหรือบางคนเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะแบบว่า เอาบ้านที่อยู่อาศัยนะคะเป็นที่เดียวกับออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็มันเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะสัปดาห์นี้อาจจะมีการจ่ายนอกเหนือก็คือในเรื่องของการจ่ายเกี่ยวกับการซื้อของเข้าบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะคุณขานะอืม แต่ว่าการทำงานของคุณเนี่ยหลังจากที่ฟาดฟันกันไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ถ้าเรารู้สึกว่าได้เถียงได้ฟาดฟันได้ทะเลาะได้ปลดปล่อยหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มต้นดีขึ้นนะคะจากที่ที่ไม่ได้แบบจับงานใหญ่มานานนะคะก็จะมีลูกค้าหน้าหน้าใหม่นะคะแล้วก็หน้าเก่าด้วยนะคะแต่ละคนเนี่ยแบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าสายแบบว่ากระเป๋าหนักกระเป๋าเปในเรื่องของการค้าการขายได้เป็นอย่างดีนะเออเนาะการเงินถามว่าการเสี่ยงโชคมีไหมแบบมีแบบกรุบกริบนะคะได้ลอตเตอรี่เล็กๆน้อยๆนะจากการที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ซื้อกับคนที่นั่งอยู่กับที่แต่ว่าซื้อกับคนที่เดินขายหรือถ้าถ้าคุณแบบเดินทางไปที่ไหนก็ซื้อจากคนคนนั้นนะที่เขาเดินขายหรือว่าไม่ใช่สถานที่ที่บ้านจังหวัดที่คุณอยู่อะไรเงี้ยก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะแต่ว่าก็แบบไม่ได้ก้อนใหญ่มากมายนะ อืมเนาะหลายๆคนนะคะมีความคิดในเรื่องของการที่อยากจะเดินทางนะบางคนคิดแบบเบื่อมากเลยอยากเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือแบบอยากเดินทางไปไหนก็ได้ไปประเทศที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวัฒนธรรมที่เจริญหรืออาจจะไปอยากไปแบบแถบแบบญี่ปุ่นหรืออะไรหรือเปล่าโซนแบบว่า โซนเอเชียหลายๆคนก็มีความคิดที่อยากจะไปนะคะถามว่ามีความคิดที่อยากจะไปแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปไหมก็มีการวางแผนนะคะแล้วหลังจากอ่าเดือนมกราไปแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เดินนะแต่ว่าเดือนมกรานี้อาจจะยังเพราะว่าคุณต้องเคลียร์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะนะคะ ช่วงนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าคนมีความรักดีกว่า คนมีความรักจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ หลายๆคนหลายๆคู่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญหาเนาะในเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงบางอย่างจนทำให้คุณรู้สึกว่า มันพอมันมีปัญหาข้อตกลงก็เลยทำให้รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาหลายๆคู่เนี่ยยกเลิกงานที่แบบว่า วางแผนในสิ่งที่อยากจะทำร่วมกัน บางคนคิดที่อยากจะซื้อบ้านร่วมกันหรือซื้อรถร่วมกันเนี่ย คือมันเจอปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะทำให้ต้องยกเลิกแผนนี้ไปก่อนนะคะ คุณอาจจะเจอความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหนื่อยใจอะมันมันเพลียใจอะช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตาม หรือคนโสดเนี่ยถ้าแอบชอบใครอยู่อาจจะได้รับรู้ได้ว่าเฮ้ยไปรู้อีกทีว่าเฮ้ยเขามีแฟนแล้วอะทั้งๆที่แบบแอบชอบแอบมองเขาอยู่ตั้งนานแล้วนึกไม่ถึงแต่วันนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน <laughs> ใจมันบอกไม่ถูกอะเนาะนะคะ เพราะว่ารู้เขามีแฟนแล้วมันก็เหมือนว่าจุกในอกอะนะก็ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้เท่าไหร่สำหรับความรักของชาวราศีกุมในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บใจ นะ จริงๆแล้วเขาต้องเป็นของเราหรือเปล่า แต่ทำไมเขาเป็นของคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเดือนนี้เขาบอกว่าหลังจากต้นสัปดาห์ไปแล้ว สามสี่ วันไปแล้วนะ ให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเลย บอกเลยว่าผ่านฉลุยไปได้ด้วยดี หรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แล้วมันไม่ได้เงินไม่ได้งานนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าอย่างที่บอกเนาะ ให้วางแผนไปเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปต่างประเทศก็อาจจะแบบว่าขึ้นเหนือล่องใต้ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนจริงๆก็ลองปรับเปลี่ยนในเรื่องของจุดพลังของห้องนอนดูนะคะหันหัวไปทิศนี้หรือถ้ามีหลายห้องก็เปลี่ยนห้องนอนดูนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ไพ่จะให้เรามาระวังก็คือในเรื่องของการคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้แค่นั้นเองเนาะ ชาวราศีกุมนะคะ สีเสริมดวงของคุณจะเป็นสีเหลืองและสีส้มโดดเด่นมากๆนะคะ สื่อนำโชคในเรื่องของการทำบุญทำทาน เขาบอกว่าทำไมช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับเอ่อเด็กนะคะ เด็กมาขอส่วนบุญคุณเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครมีเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเด็กๆอะไรก็ตามนะคะ หมั่นทำบุญนะคะ เป็นการสวดมนต์หรือการใส่บาตรให้เขาเหล่านั้นนะคะ อุทิศบุญแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ จะทำให้สถานการณ์ของคุณที่มันติดขัดมันทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ไปหมดอะไรก็ติดขัดไปหมดเนี่ย มันอาจจะเริ่มต้นดีขึ้นเนาะ ลองดูนะคะ หรือเป็นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเด็ก ด้อยโอกาสเด็กกำพร้าต่างๆ หรือถ้าเราไปที่ไหนเจอแบบว่าเด็กที่เขาแบบว่า แลแต่งตัวแบบว่าน่าสงสารแลแบบพ่อแม่ไม่สนใจให้เราแบบว่าไปช่วยเหลือหรือว่าดูแลใกล้ชิดเด็กคนนั้นแบบเป็นครั้งเป็นคราวอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเสริมดวงกับคุณได้เป็นอย่างดีนะช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภอย่างที่บอกอาจจะมีเล็กน้อยนะคะลอตเตอรี่เล็กน้อยลองซื้อในสถานที่ที่หมอมุ้ยพูดไปแต่ถ้าเป็นตัวเลขนะตัวเลขของคุณจะเป็นหนึ่งสี่เก้าหกนะคะเจ็ดแปดหนึ่งเก้า ศูนย์ห้า ถ้าเป็นจับวินง่ายๆเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดศูนย์ห้าก็ได้อ่ะลองดูนะจ๊ะติดสองหกไปอีกนิดนึงนะคะขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะที่กำลังประสบพบเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแตกแน่ๆเลยนะคะก็ถ้าแตกแล้วก็ขอให้แตกไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นหลังจากที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันปัญหามันเครียดหนักหนาสาหัสนะคะ ผ่านไปแล้วถ้ามันผ่านแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณก็เดินสายนะคะไป เอ่อท่องเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้เลยเนาะขอให้มันเคลียร์อะไรได้จบก่อนคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลแน่นอนค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกุมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆใครที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิตของคุณโดยเร็ววันนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะบ๊ายบายค่ะ